เลี้ยงกาแฟบรรณารักษ์ได้ที่นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ เวลานัด ผมชักเริ่มจะไม่เข้าใจขึ้นมาแล้วว่า คนเราจะมีเวลานัดกันไปทำไม ผมรู้สึกอยากจะมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องมีเวลานัดกับใครที่ไหนขึ้นแต่หงิดแต่หงิด เราผูกพันอยู่มากพอแล้วกับกิจวัตรประจำวัน และภาระในการดำรงชีวิตอยู่ ทำไมเราไม่ปล่อยให้การพบปะกันเป็นเรื่องของความรู้สึกร่วมกัน โดยไม่มีเวลาเข้ามาทำตัวเป็นเจ้าเป็นนาย มาบังคับและมาขู่เข็นเรา เหมือนกับว่าถ้าเราจะพบกับใคร เราก็ต่างคนต่างไปในที่ที่ตัวอยากจะไป เรานิมิตถึงสวนไม้ดอก เราก็ไปในที่ที่เรารู้สึกว่าจะมีสวนไม้ดอก เราอาจจะไปสวนธนบุรีรมย์ อีกคนอาจไปสวนสามพราน หรือตลาดนัดสนามหลวง แต่ถ้าใครไปสวนธนบุรีรมย์ก็จะเจอกับเรา เราก็จะได้พบคนที่มีความรู้สึกพ้องกันกับเรา เพียงสบตากันหนึ่งครั้ง เราก็จะรู้เรื่องเข้าใจกันไปถึงไหนๆ เราก็ไม่ต้องมาเป็นทาสของเวลาว่า 4:30 จะไปถึงที่นั่น อยู่แค่หน้าหอนะ ไม่ต้องเข้าไป จะออกมาเอง อย่าช้าอีกนะ ถ้าช้าคราวนี้แล้วก็อย่าหวังเลย แล้วเราก็ไม่ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว เรามีเวลาที่จะเดินทอดน่อง และไปในที่ที่เราอยากจะไป ไปพบคนที่เราพึงใจในที่ที่เราพึงใจ แต่เห็นจะไม่ใช่วันนี้ ผมมีนัดและกำลังจะต้องรีบไป ผมมีนัดกับคนที่ผมรัก คนที่ผมรัก แปลก ทำไมเราไม่พูดถึงคนที่เรารักว่าคนที่เรารัก ทำไมเราไปใช้คำว่า คนรัก แฟน เมีย หรือภรรยากันเสียหมด ทำไมเราไม่แนะนำกับใครๆว่า นี้ไงผู้หญิงที่ผมรัก บางทีอาจจะเป็นว่าเราไม่มีใครที่รักกันมากมาย ขนาดจะลืมความเป็นภาษานาฏดนตรีของมันก็ได้ เพราะการพูดวลีนี้มันเหมือนกับควักหัวใจออกมาวางเป็นเดิมพันในการพูด นี่ไง นี่ไง ผู้หญิงคนที่ผมรัก นั่นสิ ทำไมเราถึงไม่ยอมพูดกัน แม้แต่ผู้หญิงคนที่ผมรัก เธอก็ไม่ให้ผมพูด เธอไม่ยอมรับเดิมพันที่ผมวางลง ผู้หญิงคนที่ผมรัก เธอเป็นคนสวย แน่ละลงเป็นผู้หญิงคนที่คุณแปลกใจว่ารัก คุณจะว่าไม่สวยได้อย่างไร ใครจะว่าก้นต่ำ แต่โพกเตี้ยอย่างไร เธอก็เป็นคนสวยของผมอยู่วันยังค่ำ หาได้ง่ายๆเสียที่ไหนที่จะหาคนที่รักสักคนหนึ่ง ที่เจอก็เป็นคนที่ถูกตาถูกใจเสียแหละมาก เคยเป็นเหมือนผมไหม ผมเคยชอบผู้หญิงมาเป็นสิบ แต่พอแวบแรกที่พบเธอนั้น หัวใจผมกระตุกเหมือนกับจะหยุดเต้น หัวใจผมนิ่งเงียบชาวูบไปพักหนึ่ง ก่อนที่เต้นโครมครามเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก คล้ายๆมันจะตะโกนว่านี่ไง นั่นไง นี่แหละผู้หญิงที่อัวต้องการมาให้ลือ คนนี้แหละ อย่างนี้แหละแบบนี้แหละ มันเหมือนกับวิทยุเก่าๆ เครื่องหนึ่งที่ดังคลืดคราดไม่ได้สับมาตลอด แล้วจู่ๆมันก็ เป้ง ตรงช่องตรงคลื่น ส่งเสียงดังอ้าว เป็นเพลงอันเร้าใจขึ้นมา คุณรู้สึกอย่างไรกับผู้หญิงคนที่คุณรัก ไม่เห็นหน้าเจ้ากินข้าวไม่ลงคอ พอเห็นหน้าเจ้ากินข้าวหมดหม้อหรือ เปล่าเลย ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ของผมนั้นทุกครั้งที่เจอเธอเป็นอันจะต้องเกิดอาการมือเย็นใจสั่น น้ำลายเหนียวขึ้นมาทันที คุณกินข้าวลงหรือถ้ามีอาการน้ำลายเหนียว ใช่ ไม่ลงหรอก ผมก็กินไม่ลง เพราะฉะนั้นทุกครั้งหลังจากที่ได้พบเธอกลับมา ผมเป็นต้องกินข้าวแหกหม้อแหกไห คุณคิดอย่างไรกับคนที่คุณรัก สัมผัสแผ่วแต่เพียงปลายก้อยหรือ ของผมเปล่าเลย ถ้าจับได้ทั้งตัวผมก็จะจับทั้งตัว ถ้ากลืนได้ผมก็จะกลืน เห็นเพียงแค่ชายเป็ดโค้ทที่แลบพ้นชายกระโปรงเหนือเข่า ใจผมก็หวิววิว เหมือนมีใครมากัดมะนาวทั้งลูกร่วมใหญ่ๆต่อหน้าผม น้ำลายรื้นออกมาทันที ทำไมผมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ กับผู้หญิงอื่นเห็นนมต้มโล่งถง ผมก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้นี่ อย่างไรก็เถอะ ถ้าคุณสัมผัสคนที่คุณรักแม้จะเพียงปลายก้อย คุณก็ดีกว่าผมแล้วละ ของผมนั้นอย่าว่าแต่ปลายก้อยมือเลย ก้อยตีนก็ยังไม่เคย ป้ายรถเมล์ ผมคิดว่าผมมีเวลาเหลือเฟือที่จะนั่งรถเมล์ไป ผมจะต้องไปนั่งแท็กซี่อีกหลายหนหลายทอดเมื่อพบผู้หญิงคนที่ผมรัก ผมไม่รังเกียจรถเมล์และไม่เคยรู้สึกทรมานที่ห้อยโหนไป ผมจะปฏิเสธรถเมล์ได้อย่างไร ในเมื่อชาตินี้ทั้งชาติผมยังต้องอาศัยมันอยู่ ไม่ว่ามันจะเลวทรามต่ำช้าไปกว่าที่เป็นอยู่นี้อีกกี่เท่า ผู้คนจะไปไหนกันมากมาย มันก็มากมายอย่างนี้ทุกวี่ทุกวัน วันนี้รู้สึกจะมากมายเป็นพิเศษ หรือจะเป็นเพราะเป็นวันปีใหม่ ยังไม่ถึงวันปีใหม่นี่ วันนี้เพิ่งวันที่ 30 ผมมีนัดกับผู้หญิงคนที่ผมรักวันนี้ เธอไม่ยอมให้วันที่31กับผม เธออาจมีนัดกับเพื่อนคนอื่นๆไว้เหมือนที่บอกผม หรืออาจมีหนุ่มคนอื่นๆซึ่งสำคัญกว่าผม ผมรู้สึกอิจฉาวันที่31 ทำไมเดือนนี้ไม่มีแค่30วันนะ ถึงมี30วันเธอก็คงเก็บวันที่30ไว้ และให้วันที่29กับผมอีกนั่นแหละ ช่างเถอะอย่างน้อยที่สุดเธอก็ยังให้เวลากับผม ไม่หล่นลงมาอยู่วันที่20กว่าๆก็ดีแล้ว เพราะอย่างน้อยก็แสดงว่าผมยังมีอันดับ คงจะเป็นอันดับ2ผมเชื่อว่าอย่างนั้น รถเมล์มาแล้ว คนแน่นขนาดมาเหมือนเคย ผมเบียดตัวขึ้นไป บนรถเมล์ รถเมล์จะแน่นเสมออย่างนี้ในเวลาเย็น ความสุขส่วนตัวผมนั้นมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือการขึ้นรถเมล์แล้วได้นั่ง เวลาที่ผมขึ้นรถเมล์เป็นประจำคือเวลาสายและเย็น ซึ่งแน่นอนว่าโอกาสที่ผมจะได้นั่งนั้นมีน้อยมาก แล้วผมก็ยังตัดโอกาสตัวเองเสียอีก ที่พยายามจะไม่นั่งถ้ามีคนอื่นที่อยากนั่ง และจำเป็นต้องนั่งมากกว่าผมอยู่ด้วย ผมต้องการที่จะก้าวช้าๆไปนั่งอย่างสบายอกสบายใจ ไม่ต้องระแวงกังวลว่าจะต้องลุกให้สุภาพสตรี เด็ก และคนชรา ภิกษุสามเณร ตลอดจนยายชีตาเถนและคนพิการ มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในใจ ที่ผมจะรู้สึกว่าผมเป็นฝ่ายให้ ผมได้ทำทาน เนื่องจากผมไม่ค่อยมีโอกาสจะทำบุญ ผมจึงพอใจที่จะทำทาน ด้วยการไม่นั่งเมื่อยังมีผู้อื่นต้องการจะนั่งอยู่บนรถ แต่เมื่อมีที่ให้ผมนั่ง ผมจะเดินไปนั่งอย่างประณีตและเป็นสุข ผมไม่เคยรู้สึกว่าการที่รถเมล์วิ่งเลยป้ายไปสักป้ายสองป้ายเป็นการเสียเวลา ถ้าหากว่าเป็นการเลยในขณะที่ผมนั่งอยู่ ผมไม่รังเกียจการเดินย้อนเท่ากับที่ผมไม่รังเกียจการเดิน ผมเชื่อว่าธรรมชาติได้สร้างตีนมาเพื่อการเดินมากกว่าเพื่อการเตะถีบ หรือกิริยาอาการที่ใช้ตีนอย่างอื่น ผู้หญิงคนที่ผมรักไม่ชอบการเดิน เธอเคยปฏิเสธที่จะเดินนับต้นมะขามสนามหลวงกับผม เธออ้างว่าเธอต้องเดินไปมามากอยู่แล้วในวันหนึ่งหนึ่ง การเดินรอบสนามหลวงเพื่อนับต้นมะขามนั้นเป็นเรื่องไร้สาระ ถึงอย่างไร ข้อสอบความรู้อะไรที่ไหนก็คงไม่ถามมาว่า ต้นมะขามสนามหลวงนั้นมีกี่ต้น ผมจะไปเถียงเธอกระไรได้ เมื่อเธอไม่เดินก็แสดงว่าเธอไม่เดิน ผมเองอยากนับมันเสียที่ไหนล่ะต้นมะขาม ผมอยากเดินกับเธอให้นานๆต่างหาก เดินโดยไม่นับต้นมะขามมันจะครบรอบเร็วเกินไป ความเห็นแก่ตัว ตราบใดที่ยังขึ้นรถเมล์อยู่ ผมจะต้องฉกฉวยประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุด เราจะมองลักษณะนิสัยของคนได้มากบนรถเมล์ผมชอบที่จะดูการแสดงออกของคนที่นั่งและหาที่นั่งบนรถเมล์ผมได้เปรียบคนอื่นอยู่แล้ว ที่จะหอบเอาจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความอยากทำทานในการสละที่นั่งให้คนอื่นขึ้นไปด้วย ผมจึงพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นได้ดี ผมจะไม่ถือว่า คนที่พยายามนั่งใกล้ๆพระ เพื่อจะหลีกเลี่ยงความอีหลักอีเหลือที่จะไม่ลุกให้ผู้หญิงนั่ง เป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่มีทานในใจ ในเมื่อสภาวะมันเอื้ออำนวย อีกอย่างการลุกให้ผู้หญิงนั่งนั้น เขาเลิกปฏิบัติกันตั้งแต่รถเมล์ยังไม่ได้ย้ายมาเป็นขององค์การขนส่งมวลชนเสียอีก แล้วบางบุรุษเขาก็โมเมเอาว่าบุคคลมีสถานะเสมอกันตามกฎหมาย อยากร้องแรกแหกกระเชอดีนัก ตัวใครตัวมันแล้วกัน สิ่งที่ผมมักจะสังเกตคือบริเวณที่นั่งตรงล้อรถที่จะมีรูปโค้งขึ้นมา คนที่นั่งก่อนจะไม่ยอมไปนั่งข้างใน นั่งแบะให้คนที่พยายามจะไปนั่งทีหลังตะกายเข้าไปนั่ง หรือแม้ที่ที่เพียงแต่มีแดดส่องก็ไม่ยอมที่จะเข้าไปนั่งรับแดด ที่นั่งยาวด้านหน้ารถก็เป็นแหล่งแสดงสัญชาตญาณของคนได้มากเหมือนกัน คนที่นั่งก่อนจะไม่ยอมเข้าไปนั่งในสุด และคนที่นั่งกันอยู่ก่อน จะไม่พยายามโดยเด็ดขาดที่จะเบียดกันเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เพื่อให้คนอีกคนที่ยืนอยู่นั่งได้ ดูแต่ขณะที่ผมยืนสังเกตอยู่นี่ก็เถอะ ผู้ชายคนหนึ่งพยายามเบียดตัวกับคนข้างๆ เพื่อให้ผู้หญิงสองคนที่ขึ้นมาด้วยกันได้นั่งคนหนึ่ง รถวิ่งมาได้อีกพักหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็ลง และคนที่นั่งติดติดกันอีกคนหนึ่งก็ลง เหลือที่พอที่จะเบียดกันนั่งได้3 คน ผู้หญิงที่เหลืออีกคนนั่งลง พร้อมกับอ้าปากปราศัยกับผู้หญิงคนที่นั่งทีแรก ทั้งสองฉีกก้นและเบี่ยงขาเสียดเต็มที่ เธอเลือกที่จะนั่งสบายๆเพียงสองคน มากกว่าที่จะนั่งเบียดเบียดกันเพื่อให้คนที่ยืนอีกคนได้นั่ง ทำไมสังคมคนของเราถึงได้มากไปด้วยคนเช่นนี้ ผมไม่ค่อยเข้าใจ ผมเชื่อว่าผู้หญิงคนที่ผมรัก จะต้องทำอย่างเดียวกับผู้หญิงสองคนที่ทำตามตาผมอยู่นี่ ผมรู้สึกอย่างนั้น เพราะเวลาเป็นปีที่ผ่านมาที่รู้จักกันทำให้ผมรู้สึกได้ เธอไม่เคยคิดว่าผมได้ให้อะไรกับเธอ ความจงรักภักดี และความเป็นสุดรัก สุดบูชา สุดจะสรรหา สุดจะหวนหอมของผม ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกว่าผมได้ให้อะไรกับเธอ เหตุนี้กระมังเธอจึงไม่เคยให้อะไรผมเป็นการตอบแทน หรือว่าการที่เธอยอมไปไหนมาไหนกับผมบ้างตามสมควรนั้น เป็นการให้ของเธอแล้วก็อาจเป็นได้ ผมจะเรียกร้องอะไรได้ และผมจะคัดค้านต่อต้านปฏิเสธอะไรได้ ในเมื่อหัวใจผมมันเต้นเร่า ประกาศออกมาเสียแต่ครั้งกระโน้นแล้ว คนนี้แหละ อย่างนี้แหละ แบบนี้แหละ ในเมื่อมันจะเอาของมันอย่างนี้ ผมก็ตามใจมันแม้กระทั่งว่าผมกรอกหูมันดังๆ ว่าเธอเป็นคนเห็นแก่ตัว มันก็ตวาดแวดกลับมาว่า ก็มึงจะให้เขาไปเห็นแก่หมาที่ไหน ผมก็จะบ่นไปอ่อยๆอีกว่า น่าจะเห็นแก่ความรักมั่ง มันก็จะบอกว่าพยายามเข้าสิ เขายังไม่ทันจะรักเองเลย ไอ้งั่ง มันด่าผมเสร็จ เป็นการปิดการโต้แย้ง การโต้แย้ง ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องมีการโต้แย้ง ผมนิยมการแสดงเหตุผล เพราะมันเป็นการประเทืองปัญญา และทำให้เกิดความคิดความอ่านแตกแขนงไปได้ ผมเกลียดสังคมที่ไม่มีการโต้แย้ง ผมเกลียดสังคมที่ผู้คนพูดไม่ได้เหมือนที่อยากจะพูด แต่นั่นแหละผมว่าสังคมอย่างที่เราอยู่กันนี่ บางทีการไม่พูดอะไรเสียเลยจะเป็นการไม่กระทำการที่ดีที่สุด แต่นั่นแหละ อีกที สิ่งที่พยายามทำคือการไม่นิ่งเงียบ ผมพยายามส่งเสียงในฐานะเจ้าของประเทศคนหนึ่งบ้าง แอบคิดเอาว่าเขาจะได้ยินเสียงผมเพียงแว่ว ผมไม่อยากให้เขาได้ยินเสียงผมชัดเจนเกินไป เพราะมันน่าเป็นห่วงตัวเองไม่น้อยถ้าจะเป็นดังนั้น กับความรักที่เป็นอยู่ ดูผมจะถูกเย็บปากเสียสนิท อเดียวผมก็ไม่กล้าเอ่ย เกรงว่าใยเยื่ออันบางหวิวของความรักที่เธออาจจะมีขาดหาย ถ้าวันนี้ผมผิดนัดก็จะเป็นครั้งที่สอง ไม่มีการโต้แย้งสำหรับครั้งแรก และแน่นอนว่าจะไม่มีการโต้แย้งสำหรับครั้งที่สอง เธอพูดเป็นในๆไว้อย่างนั้น ผมไม่อยากจะจำว่าเธอผิดนัดกับผมกี่ครั้ง ครั้งละนานเท่าไหร่ รวมๆกันแล้วเห็นจะรวมเวลาได้เกือบ2 อาทิตย์ละมัง ตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่เป็นไรหรอก เพราะผมไม่เคยคิดว่าการรอใครเป็นเรื่องเสียเวลาหรือเสียหาย โดยเฉพาะกับเธอ แม้บางครั้งนัดกันแล้วเธอไม่มา หัวใจผมมันก็ยังปลอบได้ปลอบดีว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เมื่อไม่มีการโต้แย้ง ผมก็รู้สึกตัวเองเหมือนรถที่ติดเหนอะหนะอยู่กับการจราจรอันคับคั่ง เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ ที่สุดคนขับก็ดับเครื่อง และรอ รถติด นั่นสิ รถมันติด แต่เราอย่าเพิ่งมาพูดกันเรื่องรถติดตอนนี้เลย ผมมองหาใครสักคนที่มีนาฬิกา ผมขยับจะถามคนที่ยืนถัดจากผมไปทางด้านข้าง บ้าจริง ทำไมเข็มนาฬิกาเขาแกว่งไปมาอย่างนั้นล่ะ ผมเริ่มกระสับกระส่ายว่าจะไปไม่ทันเวลานัด คนบนรถเริ่มสงสัยกันแล้วว่ารถติดอะไรถึงได้นานผิดปกติอย่างนี้ ผู้คนเริ่มลงจากรถ ผมคิดว่าผมควรจะลงจากรถไปเรียกแท็กซี่ แต่รถติดขนาดนี้เรียกแท็กซี่ไปก็เท่านั้น มีที่ว่างผมจึงนั่งลงด้านในติดหน้าต่าง ผมหันไปถามคนที่นั่งข้างหน้าผมว่าเวลาเท่าไหร่ 4:15 ถ้ารถเมล์เคลื่อนได้ภายใน 5 นาที 7 นาทีนี้ ผมยังมีเวลา กระเป๋าซึ่งเดินไปสังเกตการณ์กลับมาบอกคนขับรถว่ารถชนเด็ก เด็ก ผมไม่ชอบเลยที่จะเห็นเด็กตัวเล็กๆห้อยโหนหวาดเสียว เป็นเด็กท้ายรถสองแถว ขายพวงมาลัย หรือเร่ขายหนังสือพิมพ์ เด็กวัยขนาดนั้นเป็นวัยกำลังกินกำลังนอน กำลังเรียนและกำลังเล่น ผมไม่เชื่อว่าในประเทศที่เขามีคนบริหารดีๆ จะยอมให้สภาพอันทุเรศทุรังอย่างนี้เกิดขึ้น เด็กเร่ขายหนังสือพิมพ์ที่ฟุบหลับอยู่ตามบาทวิถีนั้น เป็นภาพที่น่าสังเวช ผมไม่รู้เรื่องกฎหมาย ผมไม่รู้ว่าการใช้แรงงานเด็กในลักษณะนี้จะผิดกฎหมายมากมายแค่ไหน แต่ผมรู้ว่ามันต้องผิดกฎหมาย ผมเพียงแต่ใช้ความรู้สึกของความเป็นคนธรรมดาวัดดู ว่ามันเป็นสิ่งที่กฎหมายควรจะห้ามหรือไม่เท่านั้น แต่มีประโยชน์อะไรที่จะรู้ ในเมื่อไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด มันก็เป็นอยู่และจะเป็นไปอย่างนี้ ผมรู้ว่าเด็กมีความเต็มใจ หรือส่วนใหญ่เต็มใจที่จะมีรายได้ด้วยการเสี่ยงชีวิตอย่างนั้น พ่อและแม่เด็กส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าเต็มใจ และต้องการที่จะให้เด็กหารายได้ ใครๆจำนวนไม่น้อยที่ไม่รู้สึกเป็นอื่นนอกจากเวทนา สงสารที่เห็นเด็กต้องทำงานหนัก น้อยเหลือเกินที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จะให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมันเป็นการทำลายทรัพยากรของชาติ เป็นการทำลายมนุษยธรรม และเป็นการทำลายจิตใจและการเติบโตของเด็ก ผมจะไปพูดอย่างนี้กับใครได้ เพราะมีแต่คนที่จะหมั่นไส้ผม แม้แต่ผู้หญิงคนที่ผมรัก เมื่อผมยกเรื่องนี้ขึ้นมา เธอก็ว่าคำว่ามนุษยธรรมนั้นมันจอมปลอม เพราะมันไม่เคยทำให้คนหายหิวได้ ก็แน่ละซีในเมื่อใจผมมันฟุบเสียแล้วที่จะโต้แย้งผมจะไปบอกเธอได้อย่างไรล่ะว่าคนที่เอาคำว่ามนุษยธรรมไปผูกไว้กับความหิวความอิ่มนั้นเป็นคนไม่ค่อยฉลาดเธออ้างฉอดฉอดขึ้นมาถึงเรื่องตำรวจใจร้ายที่ไล่จับเด็กขายหนังสือพิมพ์จนเด็กหนีลงไปในคูน้ำทำให้หนาวแทบตายหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ฉบับหนึ่งตีตำรวจอย่างไม่เลี้ยงคนพากันเวทนาเด็กและเห็นด้วยกับหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาตำรวจก็ยังไม่กล้าเข้าไปข้องแวะกับเด็กส่งหนังสือพิมพ์อีกเลยเธอบอกผมด้วยที่ท่าที่แสดงว่าเธอมีมนุษยธรรมอยู่ท่วมท้นที่เวทนาปราณีเด็กที่ถูกตำรวจไล่จับลงไปในน้ำนั้น ผมก็ต้องเห็นด้วยกับเธออีกทั้งที่ผมว่ามันเป็นเรื่องบ้าบอที่สุดตั้งแต่เห็นมารู้มาตำรวจทำถูกต้องในฐานะผู้รักษากฎหมายแล้วทุกประการแต่หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นถือเอาว่าการกระทำของตำรวจเป็นการขัดผลประโยชน์ของตัวเพราะเด็กๆตัวเล็กเหล่านั้นเป็นกำลังการขายเป็นกำลังการโฆษณาเอาชีวิตเสี่ยงวิ่งขายหนังสือพิมพ์ของเขา เขาเคยพยายามขุดคุยเรื่องโรงงานทาสที่เอาเด็กไปใช้งานทั้งที่การกระทำของหนังสือพิมพ์ใหญ่อย่างเขานั้นเรียกได้ว่าเป็นโรงงานทาสที่ใช้แรงงานเด็กอย่างเปิดเผยและเห็นแจ้งบางครั้งเขาถ่ายรูปเด็กๆในอานัตของเขาอยู่ในอาการรื่นเริงซึ่งนั่นเป็นการโกหกตอแหลครั้งใหญ่เขาอ้างว่าเขามีคุณธรรมที่จะช่วยเหลือเด็กให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวเขาอ้างได้สารพัดประการซึ่งผู้คนพร้อมที่จะเห็นด้วยกับเขาแต่ที่เขาจะไม่ยอมอ้างเลยก็คือคุณค่าและคุณภาพของการเติบโตที่ถูกควรของเด็กนั้นอยู่ตรงไหนและในฐานะของหนังสือพิมพ์ ก่อนที่รถจะออกมีเด็กผู้หญิงหน้าตามอมแมมคนหนึ่งอายุราว 5-6 ขวบขึ้นมานั่งคู่กับผมแขนของเธอมีพวงมาลัยคล้องอยู่ตั้งแต่ข้อศอกจนล้นมาถึงมือเล็กๆที่โค้งประคองพวงมาลัยไว้ ผมถามเธออย่างเอ็นดูว่าจะไปขายที่ไหนเธอบอกผมถึงสถานที่ซึ่งอยู่เลยหอพักของผู้หญิงคนที่ผมรักไปอีกไกลผมถามเธอว่าทำไมต้องไปขายที่นั่นเธอไม่ตอบผมถามเธอว่าที่นั่นขายดีหรือเธอพยักหน้า รถเมล์เคลื่อนไปได้เรื่อยๆผมเริ่มรู้สึกสบายใจที่ผมจะไปทันเวลาที่นัดหมายแต่น่าแปลกที่ใจผมไม่รู้สึกใจต้นตึกตักเหมือนทุกครั้งที่จะได้พบหน้าผู้หญิงที่ผมรักรถเมล์แล่นผ่านศพเด็กที่ถูกรถชนมาแล้วใครๆพยายามจะมองให้เห็นเด็กที่ตายไปแล้วคนนั้นผมไม่ได้ดู และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเห็นศพเด็กเคราะห์ร้ายคนนั้นกันหรือเปล่า แต่ผมก็เกิดความรู้สึกห่อเหี่ยวบอกไม่ถูก อาจเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ ที่ผมจะไม่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งที่จะมีโอกาสใกล้ชิดผู้หญิงที่ผมรัก แปลกกว่าทุกครั้งที่ใกล้เวลานัด เวลานัก ป้ายหน้าเวลานัด ผมขยับตัว เป็นเวลาเดียวกับที่เด็กที่นั่งติดกับผมโงนเงียนเอาหัวมาพิงต้นแขนผม เธอคงง่วงเต็มที ผมเอาต้นแขนดันหัวเธอให้ตั้งตรงแล้วขยับแขนขึ้น คราวนี้เธอโงกลงมาฟุบอยู่กับตักผม ผมมองคนที่นั่งเก้าอี้แถวเดียวกัน เขายิ้มให้ผมและก้มมองเด็กคนนั้นอย่างเอ็นดู รถเมล์แล่นเลยป้ายที่ผมจะลงไปหาผู้หญิงคนที่ผมรักแล้ว ผมเปลี่ยนใจที่จะไม่ลง และน่าแปลกใจที่ผมไม่รู้สึกกระสับกระส่าย ความสุขลึกๆของการขึ้นรถเมล์แล้วได้นั่งเดินทางมาถึงผม ผมรู้สึกว่ามันจะทับถมกันมากมายกว่าที่เคยเป็น ผมไม่อยากให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนี้รู้สึกตัวตื่นก่อนจะถึงป้ายที่เธอต้องการจะลง ผมอยากให้เธอพักผ่อน ผมจะเป็นคนปลุกเธอเมื่อถึงที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสำหรับเธอ เธออาจไม่มีเวลานอนหลับอีกนาน อย่างน้อยก็กว่าพวงมาลัยที่เต็มแขนน้อยๆนี้จะหมดลง หัวใจผมครวญครางแหบโหยถึงความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นแก่ตัวมัน มันร่ำร้องที่จะลงจากรถเมล์เพื่อจะไปให้ทันเวลานัดหมาย แต่คราวนี้ดูผมจะเป็นนายมันเสียแล้ว เพราะผมดุมันอย่างไม่อาลัยใยดีว่า มึงอย่ายุ่ง มึงอย่าเสือก